อ้ออย่าลืมนะเรายังมีนัดกันทุกวันพุธ พฤหัสกับวันอาทิตย์ ในพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์วันนี้คือวันเสาร์ นะในช่วงวันอาทิตย์นะครับช่วงเวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางสถานีวิทยุชุมชน2สถานีกับอีกหนึ่งเว็บไซต์ในรายการฮวงจุ้ยนำโชค ก็คือสถานีวัดทองสารางามกับสถานีสุขสวัสดิ์ และฟังสดทางเว็บไซต์ครับ www.aj5999.com ครับ และเราในสายนะครับเรายังเปิดรับสดๆเลยนะครับรับสายสดๆเลยคุยกับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับในรายการฮวงจุ้ยนำโชคกับท่านผู้ฟังทุกท่าน และเรายังรับปรึกษานะครับเรื่องดวงชะตาชีวิต ว่าดวงของเราเป็นยังไงในปีนี้หรือในวันนี้หรือในช่วงจังหวะนี้เป็นเช่นใดหรือว่าเราจะทำการค้าอย่างไรดีหรือไม่ผมรับปรึกษาด้วยนะครับโทรเข้ามาเลยครับโทรเข้ามาในรายการฮวงจุ้ยนำโชค นะ โทรเข้ามาปรึกษาผมได้ครับนะแล้วก็จะปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยหรือร้านค้าโรงงานหรือทุกอย่างที่อยู่อาศัยอย่างนี้นะครับโทรเข้ามาในรายการนะครับ โทรเข้ามาในรายการเลยนะครับ ในเบอร์ของในรายการนะครับก็คือ 025571210 นะหรือว่าถ้าท่านมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยยังสามารถฝากคำถามเข้ามาในเมลของผมนะครับเมลของผมก็คือศิลปชัย99@hotmail.com แล้วเราจะนำมาตอบให้เพื่อนๆฟังในรายการฮวงจุ้ยนำโชคทุกวันอาทิตย์ วันพุธวันพฤหัส นะฟรี แล้วเรายังรับสอนนะครับโหราศาสตร์จีน12 ปีนักษัตริย์ ฮวงจุ้ยดาวเก้ายุค โหราศาสตร์ไทยเลข7ตัว9ฐานมหาทักษะกาลโยก ไพ่ยิปซีพลังจักรวาลเดี๋ยวคุณจะสงสัยว่าทำไมอาจารย์สอนไพ่ยิปซีพลังจักรวาลได้แต่อาจารย์ไม่ได้ดูไพ่ยิปซีพลังจักรวาลไม่ฮะไพ่ยิปซีพลังจักรวาลคือ อาจารย์พลอยมณีเป็นผู้สอน และไพ่ยิปซีพลังจักรวาลนี่นะครับมีคอร์สสั้นๆนะครับท่านเรียนจบเรียบร้อยนะครับโอ้ สามารถเข้าสายได้นะครับถ้าท่านเรียนจบเนี่ยนะครับถ้าสนใจที่จะเรียนนะโทรเข้ามาเลยครับโทรมาเบอร์ 0812066924 0812066924 นะครับเรายัง เรารับสอนเป็นหมู่คณะนะมาหลายๆคนก็ได้นะหรือว่าจะเรียนตัวต่อตัวก็ได้ในราคาย่อมเยานะไม่เหมือนกับที่อื่น เรียนสำเร็จแล้วอย่างที่ผมพูดนะฮะเรียนสำเร็จแล้วคุณยังสามารถเข้าทำงานในสาย 1900 เรามีงานรองรับเพื่อนๆไว้นะไม่ต้องกลัวว่าเรียนจบแล้วจะตกงานหรือไม่มีงานทำเหมือนกับที่อื่นอย่างที่สมาคมเรียนจบแล้วเนี่ยนะหรือว่าที่อื่นๆเรียนจบเสร็จเรียบร้อยต้องไปหางานทำเพราะบางครั้งบางคราวนี่นะจังหวะไม่มีงานอีกด้วยนะแต่ของผมคุณไม่ต้องกลัวหรอกครับเรียนจบแล้วคุณมีงานทำแน่ๆและผมยังรับดูดวงชะตาชีวิต รับดูฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยนะครับร้านค้าโรงงานต่างๆทั่วราชอาณาจักร และรับปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยบ้านที่อยู่อาศัยร้านค้าโรงงานต่างๆฟรี รับปรึกษาฟรีนะครับ พร้อมรับตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ หรือศาล พระพรหม ตีจูเอีย เดี๋ยวคุณบอกเอ๊ะตีจูเอียนี่เป็นไงตีจูเอียคือศาลแดงๆของคนจีนนะฮะ นะและรับวางฤกษ์ยามงามมงคลต่างๆรับเปลี่ยนชื่อให้เป็นมงคล และถูกหลักทักษา ผมอาจารย์ศิลปชัยหรือสินแสเต็งส่งกวงกับอาจารย์พลอยมณีรับดูเลขบัตรประชาชน และเสริมพลังเลขที่บ้าน ให้มีโชคลาภกลับเป็นสิริมงคลแก่เจ้าชะตา เลขทะเบียนรถสีรถให้ถูกโฉลกกับเจ้าชะตาพร้อมทั้งให้ฤกษ์ออกรถพร้อมทั้งทิศโชคลาภในวันที่ออกรถอีกด้วย ว่า ไปทิศใดดีวันที่เราออกรถนะครับ นะไปรับโชคลาภในทิศนั้นกลับมาแล้วค่อยกลับมาบ้านนี่คือเคล็ดลับของวิชาสูงสุดนะในด้านฮวงจุ้ย นะรถทุกคันที่มาขอฤกษ์จากผมเนี่ยนะแล้วไปรับโชคลาภนะทุกคันเลยนะได้ดีทุกคัน แต่ถ้าไม่เชื่อคุณลองดูได้นะโทรเข้ามาปรึกษาผมเลยครับ โทรศัพท์ถ้าปรึกษานี่ถือว่าฟรีแต่ไม่ได้มาขอฤกษ์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0812066924 0812066924 ครับ